สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาสิงห์นะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนเมษายน นะฮะแล้วก็ดาวสมผุดในกระดานนี้สมผุดณวันที่1เมษาเอ้าเริ่มกันนะฮะ ลัคนาสิงห์เนี่ยดาวประจำตัวท่านก็คือดาวอาทิตย์นะครับณวันนี้เดี๋ยวนี้ อาทิตย์ตกภพที่8อันนี้ดีไหมดีได้ เสียไหมเสียได้อ้าวเอายังไงกันเล่าอ้าวมาฟังสิเสียอะไรดีอะไรเหรียญมี2ด้านนะอย่าลืม มรณะเนี่ยในส่วนเสียก่อน มรณะคือการเจ็บป่วยก็ได้ครับการจากไปก็ได้ทางไกลก็ได้ นะมีเกณฑ์เดินทางไกลไหมได้นะผมบอกให้ เจ็บป่วยได้ไหมระวังสุขภาพด้วยอากาศเปลี่ยนแปลง นะฮะในส่วนดีล่ะมรดกครับ มรดกคืออะไรมรดกทางสายเลือดก็เรียกว่ามรดก ไปเอาอะไรของคนอื่นมาก็เรียกมรดกก็คือของของเขาเมื่อเขาไม่เอาแล้วแล้วเราไปเอามานั่นก็เป็นมรดก จากเขาอีกทีหนึ่งเหมือนกันเช่นไปซื้อที่ดินต่อไปซื้อบ้านมือสอง ซื้อรถมือสอง นะฮะบ้านที่ดินยานยนต์ที่เป็นของมีเจ้าของแล้วก็คือไม่ได้จดทะเบียนใหม่อ่ะนะฮะไปเอาของที่ของเขามีเจ้าของแล้วเราไปเอามาไปซื้อมาได้มาอะไรยังไงอ่ะนั่นแหละ เอามาครอบครองนั่นแหละ มรดก นะนั่นแหละมรดก พระรหัสคู่มิตรอยู่ข้างๆด้วย เจ้าเรือนมรณะฉันออกมายืนยันนะผมเคยทายไปหลายทีแล้วนะฮะอย่างเช่นเจ้าเรือนเป็นเกษตรอยู่อย่างนั้นเขาอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ค่อยมีอะไรหรอกอย่าให้อะไรไปสัมพันธ์ทีนี้อะไรสัมพันธ์ล่ะ อาทิตย์คือตัวคุณนะสัมพันธ์ นะฮะพอคุณไปสัมพันธ์ มรณะเจ้าเรือนก็อยู่ด้วยส่งกระแสความเป็นมรณะเต็มที่เลย เป็นคู่มิตรด้วยเป็นคู่มิตรด้วย นะฮะตรงนี้แน่ละแน่ๆละนะฮะเจ็บป่วยไหมเอาระวังนะฮะหรืออาจจะเดินทางไกลไหมได้นะไปเกี่ยวข้องอะไรมรดกอย่างที่บอกอะมรดกเนี่ยอย่าคิดว่ามรดกทางสายเลือดอย่างเดียวอย่างอื่นก็เป็นมรดกได้ นะมีการกระทำอะไรเรื่องนี้หรือเปล่าล่ะ นะครับ พระรหัสเนี่ยยังมาอีกเรือนหนึ่งธนูฮะธนูนี่ปุตตะ บุตรบริวารบุตรบริวาร มาอยู่ที่ มรณะ บุตรหลานเจ็บป่วยเอาทายได้ลูกน้องเจ็บป่วยบ่อยๆเลยช่วงนี้ทำงานไปลูกน้องลาป่วยบ่อยวะเนี่ย ทายได้พระรหัสไม่ได้อยู่เดือนนี้นะครับอยู่มาตั้งแต่สงกรานต์ปี65แล้วนะฮะอีกไม่กี่วันก็ย้ายไปอยู่ราศีเมษแล้ว19 เมษาพระรหัสอยู่เมษทีนี้พระรหัสเนี่ยเขาตกมรณะเนี่ยมาปีหนึ่งแล้วเรียกว่า สิงห์ทุกคนน่ะ พระรหัสจรของทุกคนเนี่ย ตกมรณะ เรียกว่า ตำแหน่งไม่สวยล่ะ แต่ทีนี้19 เมษายนฉันจะไปอยู่ในภพสุภะ สักทีเอาละเป็นราชาโชคในภพสุภะ อ่ะ นะฮะเรียกว่า1 ปีเต็มๆที่พระรหัสเกิดความเสียหาย ท่านย้ายมาอยู่ในสิ่งที่ดีงามสักทีทีนี้ ตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวไปทายกันคลิปหน้า มันเป็นของเดือนหน้าก็ต้องว่าเดือนหน้าดิ อันนี้ของเดือนนี้นะฮะเดี๋ยวเดือนหน้าก็คือ เมษาพฤษภาเดือนพฤษภาพฤหัสเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วเราก็มาว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะว่า เขาไปอยู่ตำแหน่งดีเขาอยู่กับใครด้วยก็ได้ทายร่วมไปนะฮะแต่ตอนนี้เขายังอยู่ตรงเนี้ย ระวังทิ้งท้ายป่วยทิ้งท้ายได้นะครับกำลังจะย้ายเนี่ยขอป่วยทิ้งท้ายหน่อยได้ไหมนะฮะบุตรบริวารเจ็บป่วยอะไรอย่างนี้ได้นะฮะหรือ เรื่องของความรัก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยช่วงนี้ถ่ายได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 ้นะครับไม่ได้พูดเล่นถ่ายได้นะฮะ หรือการลงทุนอะไรใหม่ๆเกิดความเสียหายไหมถ่ายได้ <laughs> ถ่ายได้นะฮะเอาละ ใครต่อไปดี แม่ก็ต้องเรื่องเงินเรื่องเงินเงินทองทองละสินะฮะคนเราเนี่ยนะฮะบางทีตะลุมรักอยู่ตรงไหนช่างหัวมันเอาเรื่องเงินก่อนได้ไหมคะนี่ <laughs> นะอ้าวมาดูตังก่อน ลัคนาสิงห์เงินคุณก็คือดาวพุธนะฮะพุธเนี่ยนอกจากเป็นการเงินแล้วจะเป็นลาภผลด้วย ไปอยู่นะไปอยู่ราศีเมษ สุภะครับ นะฮะสุภะสุภะ ทางไกลเงิน คือสุภะเนี่ยแปลว่าทางไกลแปลว่าความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะเงินทองฉันไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับทางไกลไหมเอาพักไว้ก่อนลาภผลฉันไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับทางไกลไหมเอาพักไว้ก่อนเห็นไหมนะฮะมันก็ทายได้อย่างนั้นเหมือนกันนะครับผมนะฮะเกี่ยวกับทางไกลอะครับผมนะฮะ เรามาดูดาวอื่นเพิ่มก่อน พักไว้ก่อนพักอะไรเพราะว่าเอ๊ะอยู่ๆเงินทางไกลมันยังแม่นะ อาจเป็นไปได้นะอย่างที่บอกอ่ะ อาทิตย์คือตัวคุณมรณะคือทางไกล นะฮะมรณะคือทางไกลก็เลย เอ๊ะเราก็สัมพันธ์อะไรกับทางไกลอ้อมๆอยู่แล้วนะตรงภพมรณะเนี่ยเอ๊ะเงินฉันก็มาสุภะสุภะก็ทางไกลเหมือนกันนะ นะฮะสุภะก็ทางไกลเหมือนกันนี่แหละนะฮะอาจจะเกี่ยวข้องกับตรงนี้ด้วยหรือเปล่านะครับผมนะฮะ แล้วทีนี้มาดูราหูก่อน ดูใครก่อนดูศุกร์ก่อนดีกว่านะราหูเดียวสุดท้ายหน่อยมาดูศุกร์ก่อน ศุกร์เนี่ยมาจากการงานครับ ศุกร์ยังมาจาก สหัชชะอ้าวการงานก่อน ศุกร์ที่มาจากการงานเอ๊ะการงานมาอยู่ในศุภะ ค่อนข้างที่จะอยากจะบอกว่า น่าจะมีอะไรสัมพันธ์กับทางไกลแล้วล่ะเรื่องงานคุณเนี่ย มีคำว่าต่างถิ่นแดนไกล เข้ามาร่วมแล้ว ต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศใช่ไหมใช่ต่างจังหวัดได้ไหมได้นะครับไม่ใช่แหมต้องต่างประเทศอย่างเดียวทางไกลต่างจังหวัดก็ได้คือใช้คำว่าไกลจากทำมีเกณฑ์ต้องทำงานอะไรเกี่ยวกับทางไกลอ่ะบางคนก็ไปทำงานไกลๆบางคนก็เดินทางไกลไปทำงานอะไรบางอย่าง บางคนก็ติดต่ออะไรทางเพราะว่าศุกร์เนี่ยยังเป็นศุกร์ สหัชชะด้วย สหัชชะคือการติดต่อประสานงาน ญาติ เพื่อนฝูง นี่ สหัชชะนะฮะนี่เราคุยเรื่องงานงานก็น่าจะเอาคำว่าติดต่อเข้ามาสิ ช่วงนี้มีการติดต่ออะไร กับทางไกลไหมอ่ะ นะฮะมีเงินมีทองมีลาภผลมารออยู่ด้วยนะมีเงินมีทองมีลาภผลมารออยู่ด้วยนะ เอ้าราหูใครล่ะราหูมาจาก ปัตตานีฮะคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา นะแสดงว่าช่วงเมษาเนี่ยมีเกณฑ์ว่าคุณเนี่ย จะต้องติดต่อกับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา ที่เขาอยู่ไกลๆอ่ะที่เขาอยู่ไกลๆอ่ะ นะเรื่องการงานคุณเนี่ยหรือการกระทำคุณเนี่ยนะมีการกระทำอะไรที่ต้องติดต่อกับคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาที่อยู่แดนไกล มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องแน่ๆล่ะ มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องแน่ๆล่ะมีลาภผลมาเกี่ยวข้องแน่ๆล่ะ นะฮะมีลาภผลมาเกี่ยวข้องแน่ๆล่ะนะฮะฟังคลิปผมเนี่ย คือจะให้แบบว่า ดีร้าย มันทายไม่ได้ ทำไมถึงทายไม่ได้ถ้าเห็นดาวจรแล้วทายได้ก็คงจะดีไม่น้อยอ่ะก็อยากจะเก่งได้ขนาดนั้นแต่ผมยังไม่เก่งพอครับผมจะต้อง เห็นทักษะจริง เห็นดวงเดิมจริงมาสัมพันธ์ นะฮะแต่มันอยู่ในหัวข้อนี้แหละ นะฮะมันอยู่หัวข้อนี้แหละนะฮะ น่าจะเรียกว่าเดือนเมษาเนี่ย สิงห์เนี่ยจะต้องทำงาน ที่มีความสัมพันธ์กับทางไกลแน่ๆเลยและไม่ได้ทำคนเดียวด้วยงานนี้ไม่ได้ทำคนเดียวด้วยนะฮะอาจจะทำกับคู่ครองก็ได้หรือไปทำกับหุ้นส่วนก็ได้หรือ อาจจะทำอะไรที่ต้องติดต่อกับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนที่อยู่ทางไกล อย่างใดอย่างหนึ่งจะให้สิงห์ทุกคนมันออกคำทำนายเดียวกันเป๊ะใช้กันหมดเป็นไปไม่ได้ครับ ผมว่าคุณทราบดีนะคนที่ติดตามคลิปผมเนี่ยที่ติดตามมานานๆจะรู้จักว่าผมทำนายแบบไหน นะฮะ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะให้สิงห์ทุกคนเหมือนกันเป็นล้านคน มันเหมือนกันในเรื่องของหัวข้อแต่รายละเอียดมันจะต่างกันไปเลย ต่างกันไป นะฮะต่างกันไปเช่นอยู่ตรงเนี้ยที่ทายมาต้องหลายอย่างอ่ะหนึ่งในนั้นอ่ะบางคนก็อย่างหนึ่งบางคนก็อย่างหนึ่งนะฮะแต่ตรงเนี้ยเหมือนกันนะฮะอาจจะร่วมกับคู่ครอง กระทำ บางคนไม่มีคู่ครองก็อาจจะร่วมกับหุ้นส่วนบางคนไม่มีคู่ครองไม่มีหุ้นส่วน อาจจะทำคนเดียวแต่ต้องติดต่อกับลูกค้าหรือคู่หุ้นส่วนหุ้นส่วนในที่นี้คือคุณซื้อเขาขายแต่คนขายอ่ะมันไม่ได้อยู่ปากซอยบ้านแน่ล่ะนะมันไม่ได้อยู่ในละแวกจังหวัดเดียวกันน่ะมันอาจจะอยู่ไกลกว่าที่คุณคิด ก็ได้ นะราหูมารออยู่ตรงนี้ต้องนานแล้วด้วยนะฮะราหูมารออยู่ตรงนี้ต้องนานแล้วด้วยโดยเฉพาะมาดูพระเสาร์ก่อนเดี๋ยวค่อยมาถ่ายตรงนี้อีกทีหนึ่งพระเสาร์ก่อน เสาร์นี่อริฮะ อริ มาอยู่ในราศีกุมภพคู่ของคู่ส่วนคู่สัญญา ก่อนอื่นเลยเสาเล็งรักก่อน สิงห์ ได้ดีคือพระรหัสจะย้ายไปอยู่ภพที่9อันนั้นคือจากจุดไม่ดีไปสู่จุดดี แต่สิงห์ก็โดนอาริที่อยู่เกษตรมังกรเนี่ยก็คือที่ผ่านมาก็ดีอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยสำหรับบางคนนะสำหรับบางคนอ้าวแล้วที่ไม่ดีเพราะอะไรไปดูสิสมัยเสาอยู่ที่มังกรเนี่ยมีใครรออยู่มังกรไหมล่ะที่กรกฎมีใครรออยู่ไหมล่ะ ถ้ามีดีก็ดีไปถ้ามีร้ายอันนั้นแหละเขาดีกันแต่ฉันร้ายคืออย่างนี้ฮะดาวทุกดวงเขาอาจจะดีกับคนทั้งโลกเขาอาจจะร้ายแต่กับคุณก็ได้ หรือเขาร้ายกับคนทั้งโลกเขาอาจจะดีกับคุณก็ได้นะครับ จริงผมเจอมาเยอะแล้วตัวผมเองก็เจอมาเยอะ และผมเอง ก็เคยเจออย่างนั้นดาวนั้นเขาว่าไม่ดีเอ๊ะทำไมดีกับผมจังเอ๊ะดาวเนี้ยเขาดีดีแต่ทำไมไม่รักผมเลย <laughs> ก็มีครับนะฮะนะเขาจะดีกับคนทั้งโลกเขาอาจจะร้ายกับคุณคนเดียวก็ได้หรืออาจจะร้ายกับคุณหลายๆคนก็ได้ เอาเป็นว่าร้ายกับคุณอ่ะดีกับคนอื่นอ่ะ ร้ายกับคนอื่นเขาอาจจะดีกับคุณทีนี้เสาอยู่อย่างเงี้ยเสาเล็งรักก่อน เสาเล็งรักก่อนอันดับแรกนะฮะอาจจะทุกข์ใจเรื่องคู่ครองหน่อยนะ อาจจะทุกข์ใจเรื่องคู่ครองหน่อยนะสิงห์จะบอกให้เอาล่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือ อริ ศัตรูปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สินมาอยู่อย่างเงี้ย โอ้ยภาระหนี้สินเลงฉันหายใจลำบากเลยช่วงนี้ภาระหนี้สินมาเลงถ่ายได้ครับ ถ่ายได้เลยนะถ่ายได้เลยนะบอกให้ถ่ายได้เลย มีปัญหากับคู่ครองยังถ่ายได้เลยนะถ่ายได้เลยนะฮะเนี่ยเสาดวงเดียวก่อนนะฮะถ่ายได้เลยนะฮะมีปัญหาเรื่องคู่ครองมีปัญหาเรื่องกับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาถ่ายได้เลยเนี่ย นะฮะซึ่ง เสาเนี่ยอริมาอยู่อย่างเงี้ยเสา อริมาพบคู่ครองคู่ครองไปพบการงาน ก็ คำทำนายก็จะเปลี่ยนอีกนิดหนึ่ง แสดงว่า ช่วงนี้ก็ได้ฮะ ช่วงนี้ ระวังมีปัญหากับคู่ครองระวังมีปัญหากับคู่เพื่อนร่วมงานระวังมีปัญหากับคู่หุ้นส่วนที่เกี่ยวกับการงานระวังติดต่ออะไรทางไกลระวังมีปัญหาอุปสรรค เข้ามาร่วมด้วย และคิดว่า มีปัญหาแน่การติดต่อในครั้งนี้ มีปัญหาแน่ๆ มีปัญหาแน่ๆ 1. อาทิตย์ตกตรงนี้ 2. เสาอยู่อย่างนี้ราหูอยู่ตรงนี้นะฮะสิงห์ช่วงเมษายน น่าจะต้องมีปัญหา เรื่องของคนรักเรื่องของคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือมีปัญหาเกี่ยวกับการติดต่ออะไรกับทางไกล มีปัญหาแล้วล่ะฉันจะบอกให้ <laughs> มีปัญหาแล้วล่ะฉันจะบอกให้นะฮะหรือปัญหาเนี้ยอย่าคิดว่าโอ๊ยมีปัญหาแย่จังปัญหามีไว้ให้เราแก้ครับคุณก็แก้ไขสิ เอ๊ะทำไมถึงพูดอย่างนี้ก็เพราะอะไรฮะก็เพราะดาวการงานคุณไปลาภะ ลาภะคืองอกเงยนี่ไง คุณงานคุณช่วงนี้มันกำลังอยู่ในผลอย่าเข้าโหมดว่าอยู่ในภพภูมิหรือภพเรือนอยู่ในโหมดของความงอกเงย งานฉันงอกเงยดีนะฉันจะบอกให้นี่พูดได้เต็มปากงานฉันงอกเงยดีนะแต่อย่างที่บอกอะอริมาตรงนี้แสดงว่าน่าจะมีปัญหา งานคุณน่าจะมีปัญหา มาจากคู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญา คู่ค้า นั่นแหละคนที่คุณติดต่อด้วยแหละ แล้วก็ทางไกลซะด้วย ใช้คำว่าทางไกลเข้ามาร่วมด้วย นะฮะแต่เมื่อแก้ปัญหาแล้วนี่อย่าลืมสิสุดท้ายท้ายสุดงานฉันงอกเงยนะจะบอกให้นี่ไง นี่ไงงานฉันงอกเงยนะจะบอกให้ นะเงินทองก็ต้องได้ แต่ต้องแก้ปัญหากับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองอะไรซะก่อน โดยเฉพาะอะไรฮะหนึ่ง พระเกตเนี่ยอยู่ที่ราศีกันเนี่ยนะฮะพระเกตเนี่ยเป็นดาววุ่นๆสักนิดนึงที่กันคืออะไรการเงินคุณช่วงนี้เงินทองวุ่นวายหน่อยนะราศีสิงห์ ยืนยันครับ วุ่นๆหน่อยหรืออาจจะต้องหมุนเวียนเงินมากหน่อยในช่วงเดือนนี้ ถ้าอย่างนั้นพระเกตมาอยู่ภพการเงินเนี่ยวุ่นวายไหมเงินวุ่นวายฮะหมุนติ้วติ้วติ้ว อย่างนั้นเลย <laughs> นะหมุนติ้วติ้วติ้วอย่างนั้นเลยนะแล้วต้องแก้ปัญหาเรื่องของคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาอะไรด้วยปวดหัวชะมัดเลย นะแต่สุดท้ายงานฉันก็งอกเงยดีนะนี่ แก้ปัญหาแล้วงานฉันก็งอกเงยดีนะนะมฤตยูก็อยู่ภพการงานด้วยเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้เลยเรื่องงานช่วงนี้ถ่ายได้อย่างนั้น เอาแน่เอานอนเรื่องงานไม่ค่อยได้เลย ทายได้อย่างนั้นนะฮะทายได้อย่างนั้นนะครับคิดอะไรไม่ค่อยเป็นอย่างที่คิดเลยวางแผนไว้ แผนนั้นไม่เป็นไปตามที่คาดเลย ไปออกอย่างอื่นเสมอเสมอคิดอย่างไปออกอีกอย่างหนึ่งอย่าไปทายร้ายอย่าไปทายดี นะฮะอย่าไปทายร้ายอย่าไปทายดีไม่ได้ทายร้ายเลยไม่ได้ทายดีแต่ทายว่าคิดอย่างหนึ่ง ไปได้อีกอย่างหนึ่งคิดอย่างหนึ่งต้องไปทำอีกแบบหนึ่งในเรื่องของงานเสมอเสมอในช่วงนี้แต่สุดท้ายงานฉันก็งอกเงยดีนะ ต้องบอกเนี่ยต้องย้ำนะฮะ ปัญหามาให้แก้แล้วล่ะ ปัญหามาให้แก้แล้วล่ะนะไอ้ที่แก้เนี่ย น่าจะแก้เรื่องของบุคคลมากกว่าเนื้องานคือ เรื่องของการงานมีการแก้ไขเนี่ยมันไม่ได้แก้เนื้องานนะลักษณะเนี้ยเป็นอาการที่แก้ที่คน ที่มาร่วมงานอ่ะ แก้ที่คนที่มาร่วมงานไม่ใช่แก้ที่งานแก้ที่คนที่จะมาทำงาน แก้ตรงนี้ซะมากกว่านะที่ผมคิดงี้เมื่อแก้ปัญหาตรงนี้ได้แล้วงานฉันก็งอกเงยดีนะพูดอยู่นั่นแหละ <laughs> จะให้สิ่งทุกคนเหมือนกันมันไม่ได้หรอก ไม่ได้ นะฮะอย่างที่บอกอะร้ายของคนอื่นดีของฉันเพราะอะไรฮะ มันจะเหมือนกันได้ไงหนึ่ง ดาวเดิมที่คุณเกิดมาแต่ละที่อ่ะ เขาอยู่ตรงไหนนะเขาอยู่เหมือนกันนะเขาอยู่ไม่เหมือนกันต่างคนก็ต่างอยู่สิ สอง ทักษะเนี่ย นะฮะทักษะเนี่ย ก็ไม่เหมือนกันทักษะจร นะฮะวันนี้สิงห์เหมือนกันวันนี้บางคนก็เสาเป็นสี บางคนก็พฤหัสเป็นสีบางคนก็ศุกร์เป็นสีน่าเห็นไหม เหมือนกันไหมไม่เหมือนกัน นะใครเป็นกาลีในปีนี้ล่ะ ใครเป็นสีในปีนี้ล่ะ นะใครเป็นสีในปีนี้ล่ะนะตรงนั้นก็คือจุดเจ็บใครเป็นสีก็คือจุดดีใครเป็นกาลีในปีนี้ องค์นั้นก็คือจุดเจ็บของปีนี้ก็ตรงนั้นแหละก็ตรงนั้นแหละนะฮะดีส่วนหนึ่งเสียส่วนหนึ่งมันจะหมุนกันไปฮะไม่มีเสียอย่างเดียวหรือดีอย่างเดียวฮะนะสีกับกาลีก็จะหมุนไปตามวัฏฏะของเขาเนี่ยหมุนไปเรื่อยๆไม่มีวันหยุดหย่อน ปีหนึ่งเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะฮะเนี่ยพอได้ทักษะได้ดาวเดิมมาก็จะทำนายได้ชัดว่าเสียหรือว่าดีกันแน่นะ ตรงนี้อาจจะดีของคนบางคนสิงห์บางคนดีดี สิงห์บางคนแย่มาก จริง ยืนยันด้วย นะฮะยืนยันด้วยจริงด้วยนะบางคนก็โอ้โห เหนื่อยเลยฮะเจอดาวชุดนี้บางคนก็โอ้โห <laughs> จริงนะฮะดูดาวเดิมซิดูสีซิมันอยู่อย่างไรนะครับนะฮะอยู่ดีก็ดีถ้าอยู่ร้ายอันนี้ก็ลำบาก นะฮะนี่ก็เหมือนกันชุดเนี้ย นะฮะชุดนี้ก็สำคัญนะสำคัญมากด้วยเพราะตนุรักษ์ด้วยนะฮะตนุรักษ์ด้วยนะฮะเพราะตนุรักษ์เนี่ยตรงนี้ถ้าไม่เสียขึ้นมาค่อนข้างถ้าเสียโอ้โหลำบากอ่ะ อยู่ในภพภูมิที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แถมทักษะไม่ดีด้วยว่าย นะฮะ ก็แม่พระรหัสก็ ไม่ได้ขัดขวางเลยนะเวลาฉันเสียเนี่ยฮะเพื่อนฝูงนะฮะเพื่อนฝูงนะฮะ เพราะว่าเวลากาลีก็ไม่มีใครมาขวางกาลีได้เวลาสีก็ไม่มีใครมาขวางสีได้เหมือนกันนะครับส่วนดีได้ดีแน่ๆส่วนร้ายร้ายแน่ๆนะแต่ช่วงนี้อย่างที่บอกอะสิงห์ปีนี้ เดี๋ยวพฤหัสจะยกเข้าเมษในเดือน19 เมษาเนี่ยพฤหัสยกเข้าเมษเป็นจุดดีของสิงห์แล้ว ดีสักทีหนึ่งพฤหัสฉันก็ได้ช่วยเหลือฉันสักทีหนึ่งแต่เสาก็เล็งรัก อยู่เหมือนกัน นะฮะเสาก็เล็งรักอยู่เหมือนกันก็มีความเจ็บช้ำอยู่ตรงนี้ร่วมด้วยเห็นไหมดีอย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่งดาวจะดีทั้งหมดไม่ได้จะเสียทั้งหมดไม่ได้หรอกครับมันมีองค์นั้นดีองค์นี้ไม่ดีทำให้ชีวิตเรามันก็จะมีในจุดดีในบางเรื่องเสียในบางเรื่องตลอดเวลาหมุนเวียนกันไปตลอดเวลาครับ นะครับ อังคารเนี่ยยังเป็นอีกลัคนา ราศีมาจากพิจิกเนี่ยอังคารก็คือพันธุฮะ นะในจุดดีเดือนเมษาเนี่ยพันธุไปงอกเงย เอ๊ะระวังได้รถใหม่นะระวังได้บ้านใหม่นะระวังได้ที่ดินใหม่นะพันธุบ้านที่ดินยานยนต์งอกเงยในช่วงนี้ นะฮะสุภะมางอกเงยด้วยสินะฮะสุภะมางอกเงยด้วยนะฮะพอสุภะงอกเงยเนี่ยเป็นไงฮะ ใช้ชีวิตทั่วๆไปงอกเงยดีครับ นะฮะการใช้ชีวิตทั่วๆไปงอกเงยดีครับผม นะฮะเนี่ย ช่วงเนี้ย โดยเฉพาะ ถ้าอยู่อย่างนี้นะ อันนี้ขอทายเพิ่มอีกนิดนึง อาทิตย์อยู่อย่างเนี้ย นะฮะ อย่าเสียนะถ้าเสีย คำทำนายนี้ ไม่ใช้นะถ้าดีใช้คำทำนายนี้นะ ถ้าอาทิตย์ไม่เสียพฤหัสไม่เสียนะ ช่วงเนี้ยคุณอาจได้บ้านเก่าที่ดินเก่าหรือยานพาหนะเก่า มาเป็นเจ้าของ น่าจะอย่างนั้นครับ ไม่คิดว่าจะเป็นของใหม่นะน่าจะเป็นของที่มีเจ้าของแล้วอะไรเงี้ย นะ อันเนี้ยผมเคยเจอมาแล้วนะ ระวังนะครับซื้อรถใหม่ก็จริงนะฮะ ไปได้ตัวโชว์ส่วนรถมันเยอะไง ไปได้ตัว test drive อย่างเงี้ยรถใหม่ป้ายแดงไหมรถใหม่ป้ายแดงครับแต่เป็นรถ test drive เป็นรถตัวโชว์ มันเป็นของเขาใช้แล้วนะอย่าลืม แค่ว่าตอนมาขับเนี่ยไม่มีใครรู้หรอก รถใหม่นี่แหละป้ายแดงใครจะไปรู้อ่ะนะแต่คุณรู้อยู่แก่ใจว่า ตัวเองไปอยู่มรณะเนี่ยแล้วพันธุมางอกเงยเนี่ย ตัวโชว์ไหมเอ่ยนะตัวโชว์ไหมเอ่ยนะฮะตัว test ได้ไหมเอ่ย นะฮะ บ้านตัวอย่างไหมเอ่ย <laughs> บ้านตัวอย่างไม่เอ่ยนะบ้านตัวอย่างไม่เอ่ย ได้นะเห็นมาเยอะแล้วด้วยเห็นมาเยอะแล้วด้วยแต่ก็อาจจะถ้าตรงเนี้ย ถ้าเสียเนี่ย ก็อีกแบบหนึ่งนะขอไม่ทายแล้วกันเพราะว่า นะ เอาทายดีมั่งก็ได้นะฟังดีไปแล้วฟังเสียไม่ต้องไปฟังก็ได้นะฮะนะครับโอเคประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะขอบคุณมากครับที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับสวัสดีครับผม